นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 203 พระจันทร์สีเลือดกลางนภา หายนะมาถึงแล้ว เวลาล่วงเลยผ่านไปอย่างต่อเนื่อง บรรยากาศภายในเรือนจำก็แปรเปลี่ยนเป็นอึมครึมมากขึ้นเรื่อยๆ เงียบมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายแล้ว ทหารเก่าที่ผ่านสงครามแห่งความตายมาเหล่านั้น ก็หยุดการหาความสุขและรื่นเริงสนุกสนาน เริ่มทยอยกันเช็ดและตรวจสอบอาวุธ เตรียมคลิปกระสุนปืน เพื่อเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้าย สำหรับควางซางและพรรคพวกในเวลานี้ ก็ได้ขึ้นไปยืนอยู่บนกำแพงของเรือนจำ ด้านหลังของพวกเขามีซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กขนาดสูงใหญ่ รวมทั้งซอมบี้ทารกที่หลบซ่อนตัวอยู่ทั่วทุกมุมเพื่อเตรียมการโจมตีได้ทุกเมื่อ ส่วนบนกำแพงล้อมรอบ อาวุธปืนหนักหลากหลายชนิดก็ได้เตรียมการไว้เรียบร้อย พร้อมกับมีผู้จุดชนวนปืนใหญ่ที่ได้จัดตั้งไว้ทุกๆ 5 เมตร ส่วนด้านล่างของเรือนจำนั้น ก็ยังมีการฝังระเบิด ติดตั้งลวดหนาม ตอไม้ และหลุมดักไว้เป็นจำนวนมาก และในเวลาเดียวกัน ก็ยังทำเครื่องหมายของระเบิดปืนใหญ่ไว้ทุกๆระยะทางอีกด้วย ในกรณีที่ศัตรูบุกทะลวงเข้ามา พวกเขาก็จะทำการจุดชนวนเพื่อเข่นฆ่าสังหารให้กลายเป็นเศษซากไปในทันที ตอนนี้ทุกอย่างก็ได้เตรียมการไว้พร้อมแล้ว นาฬิกาก็ค่อยๆบีบเข้ามาใกล้เวลาเที่ยงคืน ในที่สุด เสียงนาฬิกาก็ดังออกมาจากนาฬิกาเรือนใหญ่ในเรือนจำอย่างรุนแรง เมื่อได้ยินเสียงตีบอกเวลาอย่างรุนแรง ทุกคนที่อยู่ในเรือนจำก็รู้สึกเย็นวาบไป พร้อมกับถืออาวุธที่อยู่ในมือไว้แน่น เที่ยงคืน เพศภัยครั้งที่สองได้มาถึงแล้ว พายุฝนของเพศภัยครั้งที่หนึ่งได้ทำให้สูญเสียประชากรทั่วทั้งโลกไปกว่า 50% มนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่ดิ้นรนเอาชีวิตรอด ส่วนเพศภัยครั้งที่สองจะนำพาหายนะแบบไหนมาสู่มนุษย์โลกกัน ในตอนที่ทุกคนกำลังใจจดใจจ่อกับการระแวดระวังภัยอยู่นั้น หลิวซินกลับราวดูกับค้นพบอะไรบางอย่าง สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดอย่างฉับพลัน จากนั้นก็ชี้ไปบนท้องฟ้าพร้อมกับพูดขึ้นว่า พี่ดูนั่น พระจันทร์เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว อะไรนะ เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวซิน ฮวางซางและพรรคพวกก็ตื่นตกใจ จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นไปมอง แล้วก็เห็นภาพที่เป็นดังที่หลิวซินบอกไว้จริงๆ พระจันทร์ที่อยู่บนฟ้าในเวลานี้ ได้แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดเรียบร้อยแล้ว ในชั่วพริบตาเดียว ประโยคที่เคยอ่านเจอในหนังสือก็ได้ปรากฏขึ้นมาในหัวสมองของฮวางซางอย่างฉับพลัน พระจันทร์สีเลือด หายนะบังเกิด ในระหว่างที่ฮวางซางและพรรคพวกกำลังหวาดหวั่นกับพระจันทร์สีเลือดอยู่นั้น พื้นดินภายใต้เท้าของพวกเขา กลับเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างฉับพลัน อีกทั้งระดับการสั่นสะเทือนก็เริ่มค่อยๆแรงเพิ่มขึ้น สุดท้ายก็ระเบิดออกในที่สุด แผ่นดินไหว คาดไม่ถึงว่าจะเป็นแผ่นดินไหว ต้องรู้ว่าเมืองเหลียนไม่ได้อยู่ในขอบเขตทางด้านภูมิศาสตร์แผ่นดินไหว จึงแทบจะไม่เคยเกิดแผ่นดินไหวเลยในประวัติศาสตร์ ทำไมในช่วงเวลาวันสิ้นโลกแห่งซวยนี้ ถึงได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างฉับพลันล่ะ บังเอิญเกินไปไหม ไม่ จะเป็นเรื่องบังเอิญไปได้ยังไง นี่เป็นแผ่นดินไหวที่ฮวางซางและพรรคพวกได้เจอเข้ากับตัวเองเป็นครั้งแรก แผ่นดินไหวนี้ค่อนข้างรุนแรงอย่างถึงขีดสุดมาก แทบจะในชั่วพริบตาเดียว พื้นดินที่สั่นสะเทือนเบาๆก็แปรเปลี่ยนเป็นรุนแรงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พื้นดินที่สั่นไหว ระเบิดที่เกิดขึ้น ก็เหมือนกับสายฟ้าที่ฟาดฟันลงมาในตอนที่เกิดฝนฟ้าคะนอง แม้กระทั่งสิ่งปลูกสร้างของเรือนจำ กำแพงล้อมก็ล้วนแล้วแต่เริ่มปรากฏรอยร้าวนับไม่ถ้วนและสั่นไหวอย่างรุนแรง เศษหินฝุ่นจำนวนมากก็กระจัดกระจายออกไป ผู้รอดชีวิตที่ยืนอยู่บนพื้นดินและบนกำแพงต่างก็พากันโอนเอ็นโซเซไปมาแทบจะควบคุมไว้ไม่อยู่ ทันใดนั้น เสียงระเบิดก็ดังขึ้น หอคอยภายในเรือนจำก็พังทลายลงอย่างฉับพลันเนื่องจากแบกรับการสั่นไหวอย่างรุนแรงนี้ไม่ไหวจนแตกกระจายลงมา เนื่องจากเพศภัยนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ดังนั้นนักแม่นปืนไรเฟิลบนหอคอยนั้นจึงยังไม่ทันจะตอบสนองแต่อย่างใด หลังจากที่หอคอยนั้นถล่มลงมาอย่างรุนแรงแล้ว ผู้รอดชีวิตที่อพยพมาไม่ทันบางส่วนก็ถูกทับไปในชั่วพริบตาเดียว ในเวลานี้เสียงร้องโหยหวนเสียงร้องแหลมเสียงตะโกนก็เริ่มดังแผ่ขยายออกมาจากเรือนจำ ผู้รอดชีวิตจำนวนมากก็เริ่มลงมือให้การช่วยเหลือ เนื่องจากการสั่นไหวอย่างรุนแรงเกินไป สำหรับพวกเขาเองก็ยืนต้านทานไว้ไม่อยู่ ดังนั้นผู้รอดชีวิตที่ถูกหอคอยเหล่านั้นกดทับไว้จึงยากที่จะฉุดช่วยออกมาได้ในระยะเวลาสั้นๆเรื่องที่น่ากลัวยิ่งกว่า นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวนั้นยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับสิ่งปลูกสร้างอื่นๆภายในเรือนจำจนกระทั่งกำแพงล้อมรอบเหล่านั้นก็เริ่มโอนเอ็นสั่นไหวอย่างรุนแรงจนเกิดรอยร้าวจนกระทั่งพังทลายลงมาราวกับอิฐของเล่นที่เด็กตัวน้อยก่อขึ้นมายังไงอย่างนั้น หลังจากสิ่งที่ปลูกสร้างภายในเรือนจำพังทลายลงมาแล้วจึงส่งผลให้ผู้รอดชีวิตจำนวนมากก็ถูกฝังเป็นตายเท่ากัน รีบไปยังที่โล่งเร็วทุกคนลงจากกำแพง เมื่อเห็นภาพนี้สีหน้าของควางซางก็แปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดหลังจากนั้นก็ตะโกนออกไปสุดเสียง ไม่ต้องสนใจอาวุธบนกำแพงรักษาชีวิตเอาไว้ก่อน เมื่อพูดจบ ควางซางก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าแหวกอากาศยามค่ำคืนไปราวกับสายฟ้าหลังจากนั้นร่างทั้งร่างก็กระแทกเข้ากับหอคอยที่กำลังพังทลายลงมานั้นอย่างไม่ออมแรง วินาทีต่อจากนั้น หลังจากที่เกิดเสียงระเบิดอย่างรุนแรงดังขึ้น หอคอยที่ถูกควางซางพุ่งเข้าชนจนแตกกระจายกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยกระจัดกระจายออกไปนับไม่ถ้วน ในเวลาเดียวกัน นักแม่นปืนไรเฟิลภายในหอคอยทั้งสองคนก็ถูกควางซางใช้มือข้างหนึ่งช่วยชีวิตออกมา แต่ควางซางเป็นคนไม่ใช่เทพเจ้า เขาช่วยชีวิตได้เพียงแค่สองคน แต่กลับไม่สามารถช่วยทุกคนได้ วินาทีต่อจากนั้น กำแพงที่ถูกคนสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเพื่อใช้เตรียมการต่อกรกับซอมบี้และสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ก็ต้านทานไว้ไม่อยู่อีกต่อไป มันพังทลายลงมาท่ามกลางเสียงระเบิดอย่างรุนแรง ผู้รอดชีวิตที่อพยพออกมาไม่ทันจำนวนไม่น้อยก็ถูกฝังด้วยเศษหินเศษเหล็กที่แตกเป็นจำนวนมากเป็นตายเท่ากัน สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็คือ หลังจากที่สิ่งปลูกสร้างภายในเรือนจำพังทลายลงมาอย่างต่อเนื่อง คลังอาวุธที่เต็มไปด้วยอาวุธและกระสุนจำนวนหนึ่งก็พังทลายลงมา สุดท้ายก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงโดยฉับพลัน เปลวไฟแผดเผา เศษกระสุนนับไม่ถ้วนก็กวาดออกไปทั่วสารทิศภายใต้แรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พริบตาเดียวก็กวาดใส่ผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะใกล้เคียงกว่าหลายสิบคน ทำให้พวกเขาล้มตายจมลงในกองเลือด จากนั้นก็เกิดเสียงร้องโหยหวนและชักกระตุกอย่างรุนแรง เฮ้ยแผ่นดินยุบตัว แต่ในตอนนั้นเอง ฉิวลาวซื่อกลับร้องเสียงแหลมออกมาโดยใบหน้าหวาดกลัวทันใด หลังจากที่เสียงแหลมของฉิวลาวซื่อดังขึ้น พื้นดินที่โล่งแจ้งด้านหน้าของเรือนจำก็เกิดรอยร้าว ก่อนจะเริ่มค่อยๆยุบตัวลง แม้กระทั่งน้ำใต้ดินก็สาดกระเซ็นออกมาดังซา ซา เห็นได้ชัดว่า แผ่นดินไหวในครั้งนี้ทำให้น้ำใต้ดินทะลักออกมา ถอย ถอยออกจากเรือนจำ เมื่อเห็นภาพนี้ฮวางซางก็นึกถึงอุโมงค์ที่อยู่ภายใต้เรือนจำขึ้นมาได้ ห้องใต้ดินและระเบิดจำนวนมาก หลังจากนั้นก็เข้าใจสีหน้าที่ซีดเผือดของฉิวเหลาซื่อได้ว่า ทำไมเขาถึงได้ซีดเผือดขนาดนี้จึงอดที่จะร้องเสียงแหลมออกมาไม่ได้ เร็วทุกคนรีบหนีออกไปจากที่นี่ แผ่นดินไหวในเวลานี้เพิ่มความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในกรณีที่การยุบตัวของพื้นดินกระจายตัวลามมาถึงเรือนจำ อุโมงค์และห้องที่อยู่ภายใต้เรือนจำเหล่านั้นต้องยุบตัวลงในชั่วพริบตาเดียวอย่างแน่นอน แต่ในกรณีที่ระเบิดที่อยู่ภายใต้เรือนจำเหล่านั้นระเบิดออกมา จะไม่มีใครสามารถรอดชีวิตไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน ถอย ถอย พวกเราถอย เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง ผู้รอดชีวิตภายในเรือนจำก็เริ่มทยอยกันวิ่งออกไปด้านนอก แต่ไม่นาน พวกเขาก็พบเจอกับความสิ้นหวัง หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่อง ผู้คนที่วิ่งกรูไปยังทางออกของเรือนจำก็พบว่ามีเศษซากที่พังทลายลงมาแออัดปิดเส้นทางที่พวกเขาจะไป ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทุกคนเปิดทางพาคนพวกนี้ออกไป เมื่อคนพบเรื่องนี้รูม่านตาของฮวางซางก็หดลง หลังจากนั้นก็ส่งเสียงตะโกนออกไปแล้วกวัดแกว่งขวานกระดูกในมือขึ้นมาแล้วสับไปบนกำแพงที่พังทลายลงมานั้นอย่างสุดแรง ภายใต้การออกแรงมหาศาลของฮวางซาง ในชั่วพริบตาเดียว กำแพงล้อมรอบเหล่านั้นก็ถูกฮวางซางแยกออกไปกว่าครึ่ง หลังจากนั้นฮวางซางก็ใช้ขวานสับลงไปอีกครั้งเพื่อเปิดช่องให้สามารถหนีรอดออกไปได้ และในเวลาเดียวกัน ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็กก็เหวี่ยงหมัดหนักๆออกมาภายใต้คำสั่งของฮวางซาง เพียงแค่ 2-3 ครั้ง กำแพงที่พังทลายลงมานั้นก็ถูกแยกออกกลายเป็นช่องทางออก ยีนขั้นสองปลดล็อก อีกด้านหนึ่ง ตัวลัวก็ได้ตะโกนออกไปสุดเสียง หลังจากนั้นก็เข้าสู่สภาวะปลดล็อกยีนขั้นสองแล้วเหวี่ยงมือกระดูกที่มีขนาดใหญ่ของเขาออกไป ก่อนจะเจาะประตูใหญ่ที่พังทลายลงมานั้นให้แยกออกราวกับเจาะเต้าหู้ หลังจากนั้นก็พูดขึ้นว่า ถ้าไม่อยากตายก็รีบแล้วเข้าอย่ามัวเสียเวลากันอยู่ ไม่เพียงแค่ตัวลัวเท่านั้น คนอื่นๆในเวลานี้ต่างก็งัดกลยุทธ์ประหลาดๆออกมา หลิวซินเปล่งพลังความเย็นเยือกออกมาแช่แข็งกำแพงแผ่นใหญ่ จากนั้นก็ทุบจนแตกละเอียดจนเกิดเป็นช่องว่างขึ้น หลี่จู้ก็กลายร่างเป็นมนุษย์เหล็กแล้วกระแทกช่องทางออกไป มารปีศาจเจ้าเริ่นซึ่งไม่มีพลังมหาศาลในการจะพุ่งเข้าชนกำแพงได้ขนาดนั้น ทำได้เพียงแค่เหวี่ยงเชือกออกไปให้ผู้รอดชีวิตเหล่านั้นจับไว้ หลังจากนั้นก็ยกตัวพวกเขาลอยขึ้นมาราวกับเบ็ดตกปลา นอกเหนือจากนี้ ไปหลี่หมิงอยู่ก็ได้หยิบปืนจรวดขึ้นมาแล้วทำการยิงระเบิดเพื่อเปิดช่องทาง ส่วนจูเกอโยหลงและเจ้าทีเร็กซ์ก็พาผู้รอดชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ไม่สามารถหลบหนีได้ออกไปจากที่นี่ แต่วิธีการเหล่านี้มันช้าเกินไป เมื่อดูจากระดับความเร็วในการอพยพในตอนนี้ จำนวนคนกว่า 1,000 คนในเรือนจำ ไม่มีทางที่จะพุ่งทะลุช่องว่างออกไปจากเรือนจำภายในระยะเวลาสั้นๆได้อย่างแน่นอน เฮ้ยบัดซบ ดูเหมือนว่าไพ่ตายใบสุดท้ายจะซ่อนไว้ไม่อยู่ซะแล้วสิ เมื่อเห็นภาพนี้ ลีเจอเล่ยที่ยังไม่ได้ลงมือแต่อย่างใดก็กัดฟันกรอด หลังจากนั้นก็แสดงสีหน้าเสียใจออกมา สุดท้ายก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าพุ่งตรงไปยังกำแพงที่สมบูรณ์พร้อมกับตะโกนออกไปว่า เปิดทางให้ฉันที เมื่อได้ยินคำพูดของหลี่เจอเล่ย ผู้รอดชีวิตที่อยู่ด้านหน้าก็ทยอยกันเปิดทางเพื่อเปิดทางให้แก่หลี่เจอเล่ย น้อย ลองดูพลังสายกันสักหน่อยฮะ เมื่อพุ่งไปยังด้านหน้าของกำแพงแล้วสีหน้าของหลี่เจอเล่ยก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้น หลังจากนั้นก็กวัดแกว่งมือทั้งสองข้างขึ้นมาแล้วตะโกนออกไปว่า น้ำตกทราย หลังจากที่หลี่เจอเล่ยตะโกนออกไป ร่างกายของเขาก็ระเบิดออกกลายเป็นทรายสีเหลืองราวกับมังกรทรายยังไงอย่างนั้น จากนั้นก็กระแทกเข้ากับกำแพงนั้นอย่างโหดเหี้ยมจนเกิดเสียงดังกังวานอย่างน่าตกใจ พริบตาเดียว หลังจากที่เสียงระเบิดดังขึ้นอย่างรุนแรง กำแพงที่สร้างขึ้นมาจากคอนกรีตเสริมเหล็กก็ดูราวกับปราสาททรายอันอ่อนนุ่มริมทะเลมันค่อยๆเกิดรอยร้าวแตก ทะลุ สุดท้ายก็พังทลายลงมาท่ามกลางการกระแทกด้วยทรายสีเหลือง ระเบิดทรายที่ถูกลีเจอเล่ยก่อร่างสร้างขึ้นมาก็พังทลายลงมา กลายเป็นเส้นทางหนีตายขนาดใหญ่ หลี่เจอเล่ยที่ดูเหมือนกับคนวิปริตคนนี้ ในเวลานี้กลับใช้พลังของตัวเอง พังทลายกำแพงลงได้ในชั่วพริบตาเดียวอย่างคาดไม่ถึง อีกทั้งยังใช้น้ำตกทราย กลยุทธ์นั้น ที่เขายังไม่เคยแสดงออกมาเมื่อวันนั้นอีกด้วย เจ้านี่ ยังมีกลยุทธ์ที่ถูกซ่อนไว้อยู่อีกเหรอเนี่ย